โชว์นี่ออกมาแล้วก็ต้องสักหน่อย เฮ้ยเชื่ออ่านี่เห็นไหม ดูสิครับระยะ splash เนี่ยกว้างมากแล้วครับนี่นี่โอ้นี่เป็นไง เป็นไงครับ อือหือ KANTIPONG PK สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้จะมารีวิวเจมมืดนะครับอ่าเพราะว่า เดือนนี้เนี่ยเจมมืดนะครับ มันครบหนึ่งขวบแล้วนะ เจ้าเจมมืดนะครับ มาเมื่อตอนกรกฎาคมปีหกสามนะครับ ต่อจากรอบโคลาโบของเจ็ดบาทพอดีเลยนะ คลิปก่อนหน้านู้นนะครับ ก็จะเป็น รีวิว คิงนะครับ ครบรอบหนึ่งปีนะ ก่อนหน้านู้นนะครับ พอมาเดือนถัดมาก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเจมมืดเลย ก่อนหน้านี้นะครับ ในคลิปที่แล้วเนาะ ผมได้มีการเปิดรับสมัครสมาชิกกิลด์นะครับ ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่า เต็มแล้วนะครับ เหลือสองที่นะครับ เต็มไปแล้วนะครับ ผมกักไว้นะ เพราะว่ามีน้องในกิลด์นะครับ เขาจะทำ comeback นะ อ่า ผมก็เลยต้องกักที่ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปทักทายลูกกิลด์นะครับ ก็จะเป็นการตี PVP แบบเพื่อนนะครับ ทักทายเลยไล่หัวนะครับ เอาให้ยับเอาให้หงายเลยนะ ผมเนี่ยเอาให้หงายเลยนะครับ <laughs> มา เข้าสู่เนื้อหาครับ เจมมืดนะครับ เป็น Ranger สายไหวพริบธาตุมืดนะ มาส่องกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่ง ปรากฏกายอย่างงามสง่านะครับ อันนี้เป็น skill buff นะ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ด วินาที เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที เพิ่มอัตราการใช้ทักษะหรืออัตราการใช้ skill นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที อ่า skill หนึ่งเนี่ยมี cooldown skill อยู่ที่ สิบสอง วินะครับ แล้วก็ ความกว้างของ skill เนี่ยหรือระยะ skill อยู่ที่ สองร้อยสิบ จุดนะครับ ส่วนใน skill ที่สอง เลเซอร์แห่งความยุติธรรม อ่า อันนี้จะเป็น skill ที่ค่อนข้างเกรียนนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างเกรียนนะ เกรียนมากๆครับ เกรียนระดับ meta เลยนะเนี่ย <laughs> อ่า skill นี้นะครับก็จะมีความสามารถคือยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็เปลี่ยนฝั่งสภาพของศัตรูนะครับ นั่นก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นหินนะ รูปปั้นเจมนะครับเนี่ยดังรูปนะ อ่า โดย skill ที่สองนะครับจะมีระยะ อ่า cooldown skill อยู่ที่ เก้า วินาที ซึ่งปกตินะ โดย skill หนึ่ง สิบสอง วิ skill ที่สอง เก้า วินาที อ่า ปกตินะครับ แล้วก็ระยะของ skill แล้วก็ความกว้างของ skill เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ จุดนะ แล้วก็ในส่วนของความสามารถ hyper นะครับของเจ้าเจมมืดนะ นี่ครับ สามารถเล่น combo ขัดขวางการผลิตแร่ธาตุหรือ combo ตัดแร่ได้นะครับ ส่วนในร่าง ความสามารถในร่างธรรมดานะครับ นั่นก็คือฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับ ก็จะเป็นการระงับนะ เวลาตายหรือพ่ายแพ้เนี่ยจะไม่แบ่งธาตุ จะไม่แบ่งแร่ธาตุไปให้ฝั่งศัตรูนะครับ เดี๋ยวมาดู stat ไส้ในกัน ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย หนึ่งร้อย เอ้ย ความเร็วในการเคลื่อนที่ เก้าสิบห้า นะครับ อ่า กลางๆแล้วกันครับ ระยะโจมตี สามร้อยสิบ เนาะ สายไหวพริบก็จะมีระยะ splash นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะ ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าใส่ skill เนี่ยลงเป็นพื้นที่วงกว้างนะครับ อ่า ประมาณนี้ อัตราใช้ skill เดิมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลบ skill ไม่มี ความแม่นยำของทักษะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงนะครับ ถือว่าตัวเกมให้มาสูงนะ ต้าน skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่เนาะ ในร่าง hyper นะครับ สิบสอง วิ ซึ่งถือว่าต่ำนะครับ ต่ำนะ ถ้าปกติเนี่ย สิบสอง อ่า ถ้าปกติเนี่ย ในร่าง hyper เนี่ย มาตรฐานคือ สิบสาม วินะ อ่า แต่อันเนี้ยเป็น สิบสอง วินะ แต่ธาตุแสงมืดนะครับ ที่ cooldown อ่า Ranger ต่ำนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะ ในร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ นั่นก็คือบราวโยมิกับ อ่า โคเนียมานะ อันนั้นก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด วิไหม น่าจะ สิบเอ็ด วินะ อ่า ใช่ครับ อ่า ชุดแรกเลย ตัวบุก ตัวบุกเบิกของธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะครับ จะเป็นโคนี่อาม่า แล้วก็บราวโยมินะครับ จะมี cooldown Ranger เริ่มต้นเนี่ย ในร่างธรรมดานะครับ นั่นก็คือ สิบเอ็ด วิ อ่า โอเค ในส่วนของการใส่เกียร์นะครับ ในร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ hyper นะ ซึ่งถามว่าเน้นอะไรนะครับ มันยืนไกลนะ ส่วนตัวของผมนะ ผมรู้สึกว่าตัวที่ยืนไกลเนี่ย ผมจะเน้นไปที่ต้าน skill นะครับ
Nope.
ผมอัดต้าน skill ไปเพิ่มอีก ห้าสิบ เนาะ เอาจริงๆที่ใส่เกียร์แบบนี้เพราะว่าเกียร์มันมีแค่นี้ครับ ใน ไอ ดี สอง ผมนะ <laughs> ไม่ต้องถามว่าทำไมผมใส่อย่างนี้นะ หนึ่ง ผมอยากให้มันมีเลือดครับ อ่า สอง อยากให้ออก skill สาม อยากให้มีค่าต้าน skill เนี่ยเพิ่มขึ้น และสี่ อยากให้ออกเร็วขึ้นครับ ก็เลยเกียร์ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะ ช่องอาวุธเนี่ยผมใส่ไม้กระดาษแห่งเกียรติยศครับ ช่องที่สองเนี่ยหรือช่องเครื่องป้องกันเนี่ยใส่ชุดฮาโลวีนครับ เป็นเกียร์เก่านะที่ดีครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะ เครื่องแต่งกายก็กระเป๋าปีกแห่งความมืดครับ ก็คือกระเป๋า skill นั่นเอง อ่า เซตนี้ประมาณนี้ครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ เซตนี้นะครับที่ผมใส่ไว้เนี่ย อ่าโอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไป test ใน stage หลักเนาะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูกิลด์ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีกี่คนนะ กิลด์ Black Sun นะครับ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดนะครับ สี่สิบแปด นะ แล้วก็มีน้องที่ทำ comeback ไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งหรือสอง คนนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยต้องกักพื้นที่ไว้ให้นะครับ เพราะว่าน้องเขาขอไว้นะ อ่า ผมก็โอเคครับ คุยกันได้ แล้วก็ในส่วนของ Guild War นะครับ บอกเลยว่าพอขึ้นมาระดับลีก Master ของ Guild War นะครับ อ่ะดูเลย บอกได้เลยว่า เละครับ เละ เปิดหัวมาเจออันดับที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห เละมาก <laughs> ตีใครไม่เข้าเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกิลผมนะครับ นี่เป็นไง เละ แต่ ไอ ดี หลักผมเนี่ย ป้อมสองไม่มีใครมาตีเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ในส่วนของป้อมหนึ่งก็ไม่มีใครมาตีครับ แล้วก็ป้อม ป้อมไหน ป้อมห้าเนี่ยไม่มีใครมาตีครับ อืม ครั้งหน้านี้ผมน่าจะต้องจัดป้อมใหม่ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆ เปรยๆว่า อ่า คนที่อยากมีกิลด์นะครับ ผมอาจจะไปตั้งกิลด์อีกสาขาหนึ่งนะครับ เป็นสาขารองนะ อ่า สำหรับคนที่อยากมีกิลด์แต่ว่าเลเวลไม่เยอะนะครับ แล้วก็อยากตี Guild War เพื่อหาเหรียญนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำกิลด์สำรองมาให้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอฟังประกาศไปนะครับ โอเค เรื่องของกิลด์ก็ประมาณนี้ครับ ไป พร้อม เดี๋ยวไป test กันที่ stage หลักนะครับ สักหนึ่งรอบเนาะ เดี๋ยวไปกันที่ด่าน สี่ศูนย์หก แล้วกันครับ ด่านประจำตัวผมเลย ลุย อยู่กันที่ด่าน สี่ศูนย์หก นะครับ แดนร้างแห่งขวากหนาม ติชอ โอเค ไปครับ ทดสอบ skill นะครับ หลักๆที่เราอยากเห็นคือ อ่า skill สองนะครับ นั่นก็คือแสงเลเซอร์แห่งความยุติธรรมนะ ก็คือเราอยากรู้ว่าอัตราการติด skill นี้นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูเป็นหินเนาะ จะดูว่า อ่า มันจะแกว่งแค่ไหนนะครับ ในระยะ splash นะ โอเค ไปครับ โชว์นี่ออกมาแล้วก็ต้องสักหน่อย เฮ้ยเชื่อมาอีกรอบ โอ้โห ตาย ขอหน่อย นี่ ติดครับ ติด ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ ผมกด auto คูณสองไว้เหรอ อ่า ใน stage หลักเนี่ย ติดดีครับ ติดดีใช้ดีใช้ทนนะ อ่า นี่ เห็นไหม ดูสิครับ ระยะ splash เนี่ยกว้างมากแล้วครับ ร้อยห้าสิบ จุดนะครับ แล้วก็บวกกับ อ่า ระยะ skill เนี่ย สามร้อยห้าสิบ จุด อ่า ใช่ครับ skill สอง สามร้อยห้าสิบ จุด ถือว่ากว้างนะครับ อ่า ดู ดู เป็นไง อื้อหือ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครับ อ่า ถ้าใครส่งเจสสิก้าแสงมาเนี่ย โอ้ย โอเค จากที่ทดสอบนะครับ คือ skill เนี่ย แกว่งมากนะครับ แกว่งในระยะ skill นะครับ คือระยะ splash นะ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตตัดจบเลยแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะไป test กันใน PVP นะครับ จัดชุดใหญ่ชุดเต็มกันเลยดีกว่า สักสามรอบเนาะ ไปครับ ปัญหาเกิดแล้วครับ ผมไม่มีขนรุ้งนะ <laughs> ผมไม่มีขนรุ้งครับ โอเค ทำไง ซื้อสิครับ รออะไร <laughs> อ่า ห้าขนรุ้งพอครับ อ่า ห้าขนรุ้ง อ่า ห้าขนรุ้งก็ได้ห้าขนเนาะ เดี๋ยว อ่า ผมจะไปตีเพื่อนนะครับ ลองไปตีเพื่อนดูเนาะ เพื่อทดสอบ skill นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบคนแรกที่น้องต้าเลยนะครับ เป็นน้องในกิลนะ ไอ้นี่มันร้ายครับ ไอ้นี่มันร้าย เดี๋ยวไปส่อง ส่องตัวดูสักหน่อยนะครับ อ่า นี่ เป็นไง บาร์บีคิว โซ แม็กซ์ด้วย ไม่มีเจแสง ไอ้นี่มันร้าย มีตัวดีแต่ไม่น่าเล่นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ หมายถึงน่าจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ตกไปทองแดงนะ ดู อ่า ของดีนะ มีของดีนะเนี่ย อ่า โอเค หลักๆเราจะดูการติด skill นะครับ ของ skill สองนะ ว่าจะเปลี่ยนสภาพเนี่ย มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในระยะ skill splash นะครับ อ่า โอเค ลุย ต้องสั่งสอนให้หลาบจำ <laughs> ไปครับ ไอ้เจ้าต้าเนี่ยถือว่าอยู่กิลกับผมมายาวนานนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งกิลนะครับ โอ้นี่นี่เห็นไหม โอ้ระยะ skill เนี่ยเป็นไง ถือว่าเจมมืดเนี่ยเป็นตัวสกัดดาวรุ่งชั้นดีในกลุ่มหลังนะครับ อ่า โอ้ skill ไม่ออกเลย อ๋อ ลืม ลืมเอาเจบอกมา <laughs> ขออภัยครับ ขออภัย โอเค เจมาแล้วเว้ย ลุยหน่อย ลุยหน่อย แต่จากเมื่อกี้นะครับ ก็เห็นอยู่นะ skill เอ่อ skill สองนะครับ ติดดีนะ แล้วก็ติดลึกครับ อ่า โอเคครับ ตาแรก จอยนะต้า จอยนะ <laughs> ดูจากถ้วยรางวัลนะ ไอ้เจ้าต้าน่าจะไม่ได้เล่นนะครับ น่าจะทิ้งไอดียาวนะ อีกสักสองคนครับ มาที่น้องเทอร์นี่เลยดีกว่านะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เขาเคยทำคลิปนะครับ ในช่องเขานะ เทอร์นี่นะครับ เอ่อ ผมน่าจะพูดถูกนะ เนี่ยน้องคนนี้นะครับ อ่ะ เข้าไปดูกัน เขาเคยครับ เอ่อ <laughs> เขา น้องเขาเคยทำคลิปนะ เป็น เอ่อ คลิปเหมือนทักทายคนดูนะครับ อ่า ตัวน้องเขาดีนะเนี่ย อุ้ยมีเกียร์ใหม่ด้วย นี่เป็นไง ของเอเลนนะ เนี่ย เกียร์ชิ้นนี้อ่ะผมอยากได้นะครับ เปิดไม่ออก เซ็งมาก อ่า มาส่งกันที่ทีมรับนะครับ ทีมป้องกันนะ อือหือ มีไอ้เจ้าดัตนะ โอ้ น้องก็ได้ตัวใหม่ด้วย อ่า โอเค โอเค เหมือนเป็นร่างทรงของ เอ่อ สลีเป็ดนะครับ อ่า เหมือนเป็นเป็ดร่างอัปเกรดนะครับ อืม นี่ไง นี่ไงที่ผมบอกอ่ะ มันคล้ายๆกับพวกบราวโยมิกับ อ่า อะไรนะ โคนิยาม่านะครับ เห็นไหม เนี่ยระยะ cooldown Ranger เริ่มต้นเนี่ย อยู่ที่ สิบเอ็ด วินะครับ ในร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ hyper นะ อ่า โอเค เดี๋ยวขอเจอทีมน้องเขาหน่อยละกันนะครับ ไป ลุย ตีมาตีกลับไม่โกงครับ
Fight!
อ่า ทดสอบ skill หน่อย ของน้องเจมส์นะครับ ครบหนึ่งขวบเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะ Happy birthday to you อู้นี่เป็นไง เป็นไงครับ เป็นไง โอ้โห ติดยกแก๊ง Happy birthday to you นี่ติดอีกแล้ว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แต่ทีมน้องเขามีตัวแบกนะครับ อ่า นั่นก็คือเจ้าอะไรนะ ตัวแบกเนี่ยผมมองว่าเป็นเจสสิก้านะครับ ปิดทองหลังพระนะ อ่า อัดป้อมแล้วก็ลงน้ำแข็งครับ ตาบก็ให้ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า <laughs> จริงๆ ไอ ดี สองผมเนี่ย ตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ขาดอย่างเดียวคือเกียร์ เกียร์ไม่พอใส่นะ ขาดจริงๆเลยคือเกียร์เนี่ยไม่พอใส่ แต่ถือว่าเล่นๆไปครับ จบเพชรสองเพชรหนึ่งนะ ตามสภาพครับ เพราะมันไม่มีนะ เออ ไม่เห็น ไม่เห็นเลยนะครับ skill นะ ไอ้แล้วเจมมันยืนได้ไหมเนี่ย อ่า ออกมาแล้ว <laughs> อ๋อ นี่นี่ โอ้ นี่เป็นไง เป็นไงครับ อือหือ ลึกนะ ลึกนะครับ แต่ข้อเสียของเจมมืดนะครับ คือเวลาเล่น combo กับทีมนะครับ ในจังหวะที่เจมมืดเนี่ย แปรสภาพศัตรูเนี่ย เป็นหินนะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรา อ่า ตัว damage ของทีมเราเนี่ย ฆ่าเจมมืด ไม่ใช่สิ แต่ถ้า damage ของทีมเรานะครับ ฆ่ารูปปั้นหินไม่ตายนะ มันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม แล้วก็เนี่ยครับ เป็นอย่างที่เห็นนะ โอ้โห สุดยอดครับ ทีมน้องเขานี่แข็งจริงนะ เยี่ยมครับ เยี่ยม ทีมน้องเขาเยี่ยมครับ ทีมผมนี่แย่เลย <laughs> อ่าโอเค สองรอบแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออีกสักคนครับ นี่ดีกว่า เล่นน้องเจ้าเลยดีกว่านะครับ อ่า น้องเจ้าเลยดีกว่า น้องเจ้าเนี่ยเขาก็ทำช่องนะครับ ช่อง YouTube นะ ชื่อ Sadness นะครับ <laughs> ผมน่าจะออกเสียงเกิน เกินจริงนะ อ่า แน่นๆครับ แน่นๆ อืม อยู่กิลแบล็กซันได้ดีทุกคนนะครับ อ่า โอเค โอเค ขอไปลูบคมน้องเจ้าเขาซะหน่อยนะครับ อ่า ไป จัดชุดใหญ่ ลุยครับ ถ้าทีมน้องเจ้าเขามีคิงนะครับ หรือว่าคิงหรือว่าชินจัง หรือว่าฮิมาวารินะ แข็งแกร่งมากนะครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นไหม อ่า เจ้าเจมนะครับ เจมมืดนะ นี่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  โอ้โห ลึกนะครับ แล้วก็เป็นการเกรียนแบบระยะสเปรดนะครับ นี่เห็นไหม เป็นกลุ่มนะครับ นี่ โอ้โห เอา เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง อ่า นี่นี่นี่ เห็นไหม มันเป็นตัวสกัดดาวรุ่งชั้นดีนะครับ ผมมองว่างั้นนะ เอาพัดดีกา พัดดีกา <laughs> ไม่ไหวแล้ว ลงแข็ง สวย ตับ นี่เป็นไง เรารู้เราสู้เขาไม่ได้ครับ เราก็ต้องชิงไหวชิงพริบด้วยการใช้ไอเทมกันสักนิดหนึ่งนะ โอเค กำราบน้องเจ้าได้นะครับ <laughs> อ่ะ โอเคครับ PVP ก็ประมาณนี้ครับ โอเค จากการทดสอบใน stage หลักนะครับ ด่าน สี่ศูนย์หก กับ PVP สาม รอบเนาะ เข้าไปตีเพื่อนนะครับ จากสังเกตนะครับ skill เนี่ย ติดดีครับ ติดดีในระดับที่ว่าดีเหมือนตอนออกมาใหม่ๆเลย อ่า ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยนะครับ ของ skill สองในร่าง hyper ของเจ้าเจมส์นะครับ เนี่ย skill เลเซอร์แห่งความยุติธรรมนะ บอกได้เลยว่าเกรียนมากครับ อ่า จริงๆผมก็อยากทำตัวนี้ max นะครับ ใน ไอ ดี สอง ไอ ดี นี้นะ แต่ผมมองว่าทีมผมมันมีตัว buff ตัวเดียวนะครับ ไม่น่าจะเอาอยู่นะ นั่นก็คือมูลดุริยางค์ครับ ก็เลยตัดสินใจปั้นตัวแสง max นั่นก็คือโคนี่อาม่านะครับ อ่า พอมีตัวแบ๊บ ตัวแบ๊บ พอมีตัว buff แล้วเนี่ย ตัวอื่นมันจะเล่นสบายนะครับ แต่ตาที่สองอ่ะ พอเจอที่เจอน้องเทอร์นี่นะครับ บอกได้เลยว่าเอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าแผงหลังของน้องเทอร์นี่เขานี่เหนียวนะ มีเจสแสงนะครับ ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าจะครบหนึ่งปีแล้วนะครับ อ่า ตัวค่อนข้างเก่านะครับ แต่ความเกรียนอยู่ในระดับ meta นะ ยังไม่ถูก nerf ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถเล่น combo ได้นะ นี่ combo ตัดแร่นะครับ สวยเลย โอเคครับ ความน่าปั้นนะครับสำหรับเจ้าเจมส์นะครับสำหรับคนที่อยากปั้นนะครับเป็น Hyper Max นะครับ มองว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดเลยครับ แต่ ขอเป็นตัวที่ สามสี่ นะครับอ่า สามสี่ นะ ห้าหก ไปเลยอ่าประมาณนี้ แต่ถ้าพูดกันจริงๆนะครับ พูดกันแบบเห็นๆเลยก็คือขนาดเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย มันยังใช้ดีขนาดนี้นะ คิดเอาครับ ไม่ต้องปั้น max หรอก อัดเกียร์ดีกว่าครับ ดูจากตรงนี้นะ ถ้าเกียร์เจ็ดดาวสักสามช่องนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วมั้ง <laughs> แจ่มแน่นอนครับอ่า โอเค Happy Birthday นะครับ เจม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ ขอลาไปก่อนครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย